สอง จี เต็ม เพื่อนกันไม่มีหัก
กระจกเลยเหรอ
กระจก
จะเป็นเล่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยทำไมให้กูไอ้สัตว์
ลาว โจ้โจ้ได้แล้วโจ้
อะไรวะ
สอง จี เต็ม เพื่อนกันไม่มีหัก
โอ้ยโค้กไอ้เหี้ยแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
เรียบร้อย ตังค์ด้วยโอนเหมือนเดิมบัญชีเดิม
เท่าไหร่นะ สองเจ
เล็กไม่มีไปเอาที่อื่น กูมีแต่นี้แหละ
โค้ก
มึงกูรู้ว่ามึงฟงหวินน่ะแต่กูมีแค่
กู กูขออะไรมึงอย่างได้วะ
อะไร
นี่ตัวไหนตัวพิง
กระจก
กระจกเลยเหรอ
กระจก
จะเป็นเล่นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยทำไมให้กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสพอก็เรียกกูไม่รู้กี่ด่านแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ลาว โจ้เหี้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโจ้เหลือนิดเดียวเอง
เล่นแต่ละอย่างไอ้เหี้ย
เอาดีเอาดีเหลือนิดเดียว
เล่นเออมึงเล่นไอ้เหี้ยเขา ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับยาเสพติดเลยผมพูดตรงๆไอ้ทุกวันนี้ตำรวจเขาผมไปไหนเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาเรียกผมเขาไม่พูดอะไรเลย ไปตรวจเยี่ยวก่อนให้น้องตรวจเยี่ยวก่อนตรวจอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ทุกวันนี้ติดอะไรทุกวันนี้ติดอะไรทุกวันนี้ติดอะไร
จะไป เขาเรียกอะไรนะเนี่ย เค เอส แต่ไอ้ตรงเนี้ยวันนี้เพิ่งจะออกไปอ่ะเจ็ดแปดเก้าครับ
เอาแล้วเฮียโจ้ไอสัตว์เกมแล้วเฮียของมึงเงียบหน้าไม่เลิกไม่เลิกไอ้โจ้ไม่เลิก
เหี้ยอะไรกู ไม่เลิกอะไรไอ้เหี้ยก็
พาเครื่องเลยนี่
ขยันขยอให้กูเอา
เดี๋ยวช่างให้ดูเท่าไหร่อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
เออ เออกูตลอดแหละไอ้เหี้ย ทำแต่ละอย่าง
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเสพหรือจำหน่าย ครับ
เสพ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 เพราะว่าถ้าจำหน่ายมันกูรู้ว่า ศูนย์จุดสามสี่ เอ้ย ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า
อ่าเดี๋ยวส่งกองพิสูจน์เลย ผู้กอง เดี๋ยวเอาไปตรวจด้วย ของจริงของปลอม ทุกวันนี้ติดอะไรติดอะไรทุกวันนี้ติดอะไรทุกวันนี้ติดอะไรนะ
เค เอส เจ็ดแปดเก้าครับผมเนี่ยก็กินอยู่ทุกวันเอ้ยอันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ก็กินอันนี้ก็ก็ทำให้มาเป็นถึงทุกวันนี้ได้ครับผม
อ๋อโอเค
ก็ไม่ต้องอะไรมากมายเออ
อ๋อผู้กองไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันไม่ได้ติดอันนั้นแล้วมันติด เค เอ เอส
นี่มึงเอา
โอ้ก็ไม่บอก
เอาผู้กองมาอีก
ผู้กองกูทำไมอ่ะ ผู้กองค้นตัวหน่อยดีกว่ามั้ยฮะ
คนเหี้ยอะไรไม่เอา
เอ้า
ไม่เอา
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วบอกบริสุทธิ์แล้วบอกว่าติดแต่ เค เอ็น เอส อะไรวะเนี่ย